สวัสดีท่าน ผู้บริหารเขตพื้นที่การศึกษาและท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะสำหรับตัวชี้วัดที่ 9 นะคะ ระดับความสำเร็จของการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง คุณธรรมและจริยธรรมนะคะ ซึ่งตัวชี้วัดนี้นะคะไปสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ในข้อ 2 คือยกระดับคุณภาพการศึกษา ประเด็นการพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และศีลธรรม และก็ยังสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ในด้านของคุณภาพการพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดสมรรถนะที่เหมาะสมตามช่วงวัย และเพื่อเป็นพลเมืองที่ดีมีศีลธรรมจริยธรรม ซึ่งตัวชี้วัดนี้มีวัตถุประสงค์ด้วยกัน4ข้อนะคะ คือเสริมสร้าง คือคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียนด้วยกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนกิจกรรมที่ส่งเสริมนะคะ และมีสาธารณประโยชน์และเป็นกิจกรรมที่เสริมหลักสูตร แล้วก็ส่งเสริมให้สถานศึกษา ในสังกัดจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์แนวใหม่ซึ่งเชื่อมโยงกับท้องถิ่นที่อยู่นะคะ แล้วก็ให้เหมาะสมตาม วัยของผู้เรียน ข้อที่ 3 เพื่อส่งเสริมพัฒนาครูผู้สอนประวัติศาสตร์เนี่ยในการจัดการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์มากขึ้นนะคะ ข้อที่ 4 เพื่อพัฒนาสถานศึกษาต้นแบบ มีการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองคุณธรรมจริยธรรมนะคะ ทั้ง 4 วัตถุประสงค์นี้ก็เลยเกิดการมีประเด็นการติดตาม 2 รอบนะคะ 2 รอบจะมีรอบ 6 เดือนและรอบ 12 เดือนนะคะ เรามาดูรอบ 6 เดือนนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ประเด็นนะคะ ประเด็นที่ 1 เขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยมีกำหนดแนวทางและมีแผนงานโครงการกิจกรรม แล้วก็มีการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน การเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ยังไงนะคะ ก็เอกสารของการที่จะต้องส่งมาก็คือนโยบายจุดเน้นที่เขตพื้นที่เนี่ยได้มีการส่งเสริมลงไปสนับสนุนดำเนินการในการให้ผู้เรียนเนี่ยด้วยการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองคุณธรรมจริยธรรมนะคะ ประเด็นที่ 2 คือเขตพื้นที่มีการขับเคลื่อนอย่างไร การดำเนินการตามแผนงานโครงการกิจกรรมที่เขตพื้นที่ส่งลงไปให้ด้วยมีกิจกรรมที่อาจจะที่จะหลากหลาย โดยเอกสารที่จะต้องนำส่งในกิจกรรมของตัวที่ประเด็นที่ 2 นี้ก็คือจะเป็นแบบรายงานสรุปผลการดำเนินงาน อาจจะเป็นบันทึกข้อความการรายงานความก้าวหน้าในการขับเคลื่อนของท่านที่ท่านจะทำแผนงานโครงการกิจกรรมลงไปอย่างไรนะคะ ต่อมาประเด็นที่ 3 นะคะ เขตมีการส่งเสริมยังไงสนับสนุนให้สถานศึกษาเนี่ยสามารถทำกิจกรรมเนี่ยได้บรรลุวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมืองคุณธรรมจริยธรรมยังไง โดยที่เอกสารหลักฐานในการที่จะส่งมาให้ในของประเด็นที่ 3 นี้ อาจจะเป็นการให้ความรู้หรือเป็นหนังสือแจ้งเวียนลงไปยังสถานศึกษา หรืออาจจะมีการประชาสัมพันธ์ให้สถานศึกษาทำกิจกรรมที่เขต แจ้งลงไปว่าจะต้องมีการเรียนการสอนการประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองอย่างไร หรืออาจจะมีการสนับสนุนในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ หรือสื่อการเรียนรู้ ต่างๆ หรืออาจจะมีเครือข่ายภาคีที่สมัครใจเข้ามามีการส่วนร่วมในการที่จะส่งเสริม กิจกรรมทางการสอนประวัติศาสตร์ ด้านที่3นี้นะคะ ต่อมาประเด็นสุดท้ายประเด็นที่4ของรอบที่6เดือนนะคะ มีการนิเทศ กำกับติดตามนะคะ การเรียนวิชาประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองคุณธรรมจริยธรรมนะคะ หลักฐานของประเด็นที่4จะมีเกี่ยวกับเรื่องแผนการนิเทศ การรายงานสรุปการนิเทศของติดตาม หรือจะเป็นบันทึก อาจจะประมาณสัก 4-5 หน้านะคะ หรือทางเขตอาจจะมีการไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนในชั้นเรียน ก็อาจจะเป็นสักตัวอย่างสัก 3-5 ตัวอย่างนะคะ อาจจะเป็นโรงเรียนที่ ไม่ซ้ำกันนะคะ ต่อไปนี้เราก็จะมาดูเกณฑ์การพิจารณาของในรอบ 6 เดือนนะคะ เกณฑ์การพิจารณาในรอบ 6 เดือนระดับคุณภาพเราจะมีทั้งหมด 5 ระดับนะคะ เรามาดูในเรื่องของระดับที่ 5 ระดับที่ 5 เนี่ย เขตมีประเด็นการพิจารณาที่ดังกล่าวมา 4 ประเด็นนั้นครบทั้ง 4 ประเด็นไหมก็ท่านก็จะได้ระดับที่ 5 ต่อมาก็คือท่านระดับที่ 4 ประเด็นการพิจารณาของท่านก็จะลดหลั่งกันลงมาก็จะชัดเจน 3 ประเด็นลำดับที่ 3 ก็จะชัดเจน 2 ประเด็นลำดับที่ 2 ก็จะพิจารณาชัดเจน 1 ประเด็นลำดับที่ 1 ก็คืออันนี้คือถ้าเขตมีการดำเนินการ ประเด็นการพิจารณาเนี่ยไม่ชัดเจนท่านก็จะได้ระดับคุณภาพอยู่ที่ระดับที่ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นเอกสารหลักฐานของท่านถ้าทำตามครบประเด็นทั้ง 5 ประเด็นนี้ ที่ชัดเจนท่านก็จะได้ตามลำดับที่ได้กล่าวไว้ในเฟรมนะคะ ต่อมาเรามาดูในรอบผลการดำเนินงาน 12 เดือนนะคะ โดยมีประเด็นการพิจารณาทั้งหมดนะคะ 3 ประเด็น 3 ประเด็นเรามาดูประเด็นแรกเลยนะคะ เขตพื้นที่มีข้อมูล เชิงปริมาณของสถานศึกษาหรือครูผู้สอนที่เป็นแบบอย่างได้ คือหมายถึง เขตมี รายงานข้อมูลที่จะต้องส่งเข้ามาก็คือจะเป็นรายชื่อของโรงเรียนที่เขตที่คิดว่าเป็นแบบอย่างในการสอน วิชาประวัติศาสตร์อย่างไร มีครูผู้สอนวิชาประวัติศาสตร์อย่างไง แล้วก็มาคิดเป็นร้อยละนะคะ แล้วก็ข้อมูลเหล่านี้มันอาจจะเป็นข้อมูลที่ มีตัวอย่างนวัตกรรม ซึ่งจะเป็นตัวอย่างของครูผู้สอนประวัติศาสตร์ แล้วก็สถานศึกษาที่เป็นตัวอย่างในการสอนประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองคุณธรรมจริยธรรมได้เนี่ยก็คือยกตัวอย่างอย่างละทั้งครูและก็ สถานศึกษาเนี่ยอย่างน้อย3ตัวอย่างนะคะ ต่อไปประเด็นที่2ของรอบ 12 เดือนนะคะ เขตมีการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างไร ก็คือถอดบทเรียนการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรม โดยหลักฐานของการที่จะถอดบทเรียนหรือเวทีแลกเปลี่ยนในการที่ทางเขตส่งลงไปให้ดำเนินการก็จะมีภาพกิจกรรมที่ทำที่เกี่ยวกับข้องกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะ หรือจะมีรายงานการสรุปการจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันของกับสถานศึกษา ที่อยู่ในสังกัดของที่ท่านดูแลรับผิดชอบนะคะ ต่อมาเป็นประเด็นสุดท้ายคือประเด็นที่3ประเด็นที่3คือเขตมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรที่เป็นเลิศหรือมีนวัตกรรม อย่างไรที่เขตจะมีเอกสารหลักฐานว่าการรายงานผลการดำเนินงานนวัตกรรมที่เป็นเลิศของการสอนวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยจะมีสิ่งวิธีดำเนินการที่เป็นเลิศอย่างไรหรือมีนวัตกรรมอย่างไรหรือทำเป็นลักษณะเป็นอินโฟมาให้เราได้ทราบถึงการ มีความเป็นเลิศของการสอนวิชาประวัติศาสตร์นะคะเรามาดูเกณฑ์การพิจารณานะคะของรอบ12 เดือนก็จะแบ่งออกเป็น5ระดับด้วยกันนะคะเรามาเริ่มต้นที่ระดับที่5ระดับที่5นี่จะมี เกณฑ์การเงื่อนไขของการพิจารณาอยู่3ข้อนะคะคือข้อที่1คือเขตมีจำนวนของครูผู้สอนวิชาประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเป็นแบบอย่างได้เนี่ยนะคะ20%นะคะแล้วก็เขตมีสถานศึกษาที่เป็นแบบอย่างได้เนี่ย7แห่งแล้วก็สุดท้ายเขตมีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยอย่างไรซึ่งถ้าท่าน กรอก ใส่รายงานมาในเรื่องของ ประเด็น3ประเด็นนี้ครบท่านก็จะได้ระดับ5นะคะพอแต่ความแตกต่างของระดับที่4กับถึงระดับที่1เนี่ยระดับที่4ถึงระดับที่1เนี่ย เขตจะมีการประเด็นเงื่อนไขก็จะมี2ข้อนะคะคือประเด็นในเรื่องของครูผู้สอนในระดับที่4เนี่ยจะเป็นแบบอย่างได้ก็คือ15%ประเด็นต่อมาก็คือเขตพื้นที่มีสถานศึกษาเนี่ยที่จะเป็นตัวอย่างได้ของเขตก็คือแค่6แห่ง ลำดับที่3ก็คือจะลดหลั่งกันลงไปคือ มีครูผู้สอนเนี่ย10%ขึ้นไปแล้วก็มีสถานศึกษาหรือโรงเรียนเนี่ยจำนวน5แห่งท่านก็จะได้ระดับ3เพราะระดับ2ท่านมีครูผู้สอน5%ขึ้นไปแล้วก็มีโรงเรียนที่เป็นแบบอย่างได้เนี่ย4แห่งและระดับสุดท้ายเขตมีครูผู้สอนประวัติศาสตร์เนี่ย น้อยกว่า5%ขึ้นไป และสุดท้ายคือมีสถานศึกษาในสังกัดที่เป็นแบบอย่างน้อยกว่าจำนวน4แห่งจะสังเกตได้ว่าถ้าเกิดท่าน ดำเนินการกรอกเอกสารหลักฐานของท่าน และมีการรายงานเข้ามาครบถ้วนตามเกณฑ์ที่ ได้กล่าวมานั้น ก่อนที่ท่านจะส่งข้อมูลเข้ามาหรือยังไงขอให้ท่านตรวจสอบ ให้ถูกต้องก่อนที่จะมีการส่งนะคะค่ะขอจบการ แนะนำตัวชี้วัดของตัวที่9ค่ะขอบคุณค่ะ